คัน Octagon ครั้งแรกที่ได้ใช้เรือไปเรือยอชต์นะเรือพ่อปื๊ดเจอช่อน สิบเจ็ด โล นึกว่าคันนึกว่าตัวประมาณ สี่ห้า โล ขึ้นเบามือมาก แต่พอขึ้นมาแล้วมันเป็น สิบเจ็ด โล ใหญ่มาก แต่ไม่ไม่ช้านะ ประมาณ สองสาม นาทีขึ้นแล้ว คือคันมัน จริงๆแล้วมันน่าจะแพงนะ จากที่เคยใช้คันแพงๆ ที่เคยใช้มานะ เทียบกับคัน Octagon แล้ว Octagon ดีกว่านะครับ จังหวะดีดจังหวะยก เบามือมาก คันก็เบา เวลาอัดปลาเวลา jig เวลาใช้ jig ใช้เหยื่อ สามร้อย สองร้อย กรัมเนี่ย ขึ้นเบามาก แป๊บเดียวขึ้นเลย ต่างจากคันอื่นๆที่ที่ที่เคยใช้มา ประทับใจสุดๆความคุ้มค่าของคัน Octagon แปดเหลี่ยม ผมให้สิบเลยครับ